โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ผมวันนี้เรามาเล่นเกม Mine Survival กันครับ เราเริ่มเล่นใหม่เลยครับ โอ้โชคดีจริงๆเกิดมาเจอทองแล้วตรงนี้ ตัดไม้ก่อน รู้สึกได้ยินเสียงแมงมุมตรงนี้ เกือบละ โอ้โชคดีมีเพชรด้วย สร้างตัวฟาร์มแล้ว ขวานก่อนดีกว่า โอ้เจอสองคองและทอง แต่ไม่เจอ silver เนาะตอนนี้ ถ้าได้ silver มานี่จะแบบอัพได้หมดแล้ว เก็บหิน แล้วมาตีนี่ จริงมีสูตรนี่กดตีนี่ จะตีเร็วกว่า ตีค้าง นี่เราสามารถอัพเป็นเหล็กได้นี่หว่า ใช้เท่าไหร่เอ่ยดูหน่อย ใช้5เอาขุดไปครับ นี่เก็บไว้ก่อน ไปดีกว่าไม่อยู่ไม่ได้ เสียงอะไรอ่ะ ได้เหล็กแล้ว ขาดเงิน เจอทองอีกก้อนหนึ่ง ดีนะวันแรกมันไม่มีตัวมาไม่มีตัวซอมบี้มา ขอนี้ก่อนละกัน มันตัวใหญ่ดักหน้า แปนน่าจะหลุดแล้วเนี่ย เฮ้ยมันมีสองตัวตรงนู้นกับตรงนู้น มีห้องบนข้างล่างเลย เจอทองอีกหนึ่งกอง นี่สองเลย โชคดีก็จริงแต่จะตายแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็เจอ silver สักทีโอ้โหหาเจอ ไม่ใช่ silver สิมันเงิน ขุดนี่ไปก่อน ไม่แตกก่อนนะ ก็แตก วาง งับได้นะเอาก่อนเงินเอาเพชร ไม่มีอะไรละตรงนี้ก็ทิ้ง นี่ ฆ่าง่ายเกิน คืนสองน่าจะไม่รอดแล้วอ่ะ ต้องหาน้ำละ เฮ้ยของขวัญของรางวัลยังไม่เอา อยู่ยังเห็นบ่อน้ำใหญ่เลยว่ะ จะผ่านคืนนี้ไปได้ไหมเนี่ยน้อง ไม่เจอแล้วว่ะ เจอหมดเจอเยอะจริงๆ เฮ้ยหนี มันไม่ตายวะ รอมันสงบก่อน เป็น ครับใหม่ตลอด รองเท้าก่อนดีกว่า ขาดหนังสั้นขาดสองเลย นี่ก็วิ่งเร็วขึ้นนิดๆหน่อยละ แล้วเจอบอร์ดเล็ก อาจต้องนั่งจูกว่าตอนคืนนี้ ต้องเรียนเจอพอดีเลย มีมาดีนะมาตัวตอน มานิดเดียว ไม่อยู่ถึงเช้า อยู่ตายก่อนก็ดีนะตอนนี้ ดีนะมันไม่ตีหรอก รอดตายละ มันตีแถวไหนแล้ววะไม่อยู่ข้างบนนั่นเลยมั้ง ขาดหน่อยตกใจว่าขาดฐาน นี่ฐาน ลืมไปมีแมงมุมตัวใหญ่อยู่ข้างบน ทางซ้าย เนี่ย ให้มันตัวเล็กนี่หว่า แล้วเคยเป็นไงครับกับคลิปนี้ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ แล้วมาต่อ part หน้านะครับไปนะครับบ๊ายบาย